สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเล็กนะคะและ
คุณครูเปลวค่ะ
วันนี้คุณครูเล็กกับคุณครูเปลจะมาพาเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายที่กลางแจ้งนะคะสนามของเราสวยงามไหมคะเด็กๆอ๋อ วันนี้คุณเด็กสงสัยแล้วสิว่าคุณครูเล็กจะพาเคลื่อนไหวยังไง วันนี้คุณครูเล็กจะพาเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อฝึกความคล่องแคล่วว่องไวของเด็กๆด้วยการทั้งหมด3ท่านะคะท่าที่1ก็คือการเดินถอยหลังตามแนวเส้นท่าที่2กระโดดขาเดียวไปข้างหน้าแล้วก็ท่าที่3วิ่งหลบสิ่งกีดขวางนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่คุณครูเล็กจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือคุณครูเล็กจะใช้เชือกฟางนะคะแล้วก็มีขวดน้ำอัดลม ต่อไปเด็กๆมาดูกันเลยนะคะท่าที่1คือท่าเดินถอยหลังตามแนวเชือกนะคะคุณครูเล็กกับคุณครูเปลจะพาเด็กๆมาดูอุปกรณ์การเดินก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่ครูเล็กจะใช้วันนี้ก็คือเชือกนะคะเอาวางเป็นแนวยาวเพื่อจะให้เด็กๆเดินตามแนวเส้นได้นะคะเชือกนี้เด็กๆมาดูความยาวของเชือกนะคะคุณครูเล็กจะใช้ขวดน้ำอัดลมทั้งหมด9ขวดนะคะวางเป็นแนวต่อกันเป็นยาวๆเลยทั้งหมด9ขวดด้วยกันนะคะเด็กๆมาดูเลยนะคะเนี่ยคือความยาวของเชือกที่เด็กๆจะเดินถอยหลังนะคะ เมื่อเด็กๆวัดความยาวของเชือกออกได้แล้วเด็กๆก็เอาขวดน้ำนี้ออกไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆวัดเชือกได้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาเห็นแนวเชือกยาวนี้นะคะคราวนี้เด็กๆก็จะต้องมาเริ่มที่จุดเริ่มต้นแล้วก็ไปจุดปลายทางนะคะโดยที่เดี๋ยวคุณครูเล็กจะเชิญคุณครูเปลนะคะให้เดินให้เด็กๆดูคุณครูเปลมายืนที่เชือกเลยค่ะโอเคนี่ค่ะเด็กๆยืนอย่างนี้นะคะตัวตรงแล้วเด็กๆก็เดินถอยหลังตามแนวเชือกโดยไม่กางแขนออกนะคะเด็กๆลองมาดูซิว่าคุณครูเปลเดินได้คล่องแคล่วว่องไวไหมคะเริ่มเลยค่ะคุณครูเปล อ๋อเก่งมากเลยคุณครูเปล ถึงจุดแล้วใช่ไหมคะเด็กๆดูซิคุณครูเปลเดินกางแขนออกไหมคะไม่กางแขนเลยใช่ไหมคะเด็กๆตบมือให้คุณครูเปลหน่อยค่ะแล้วเด็กๆลองมาฝึกเดินแบบคุณครูเปลลองดูนะคะเด็กๆอยากดูอีกสักครั้งไหมคะคุณครูเปลลองเดินดูให้เด็กๆมาอีกสักครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวเด็กๆจะไปฝึกที่บ้านได้เริ่มนะคะคุณครูเปล เดินดูนะคะเด็กๆดูครูเปลถอยหลังไปในนามยืนตัวตรงนะคะนี่คือท่าที่1การเดินถอยหลังตามแนวเส้นนะคะเพื่อฝึกการทรงตัวของเด็กๆแล้วเดินได้คล่องแคล่วว่องไวนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดูท่าที่2กันนะคะเด็กๆเชิญเลยค่ะ เด็กๆคะต่อไป คุณครูเล็กกับคุณครูเปลวจะพาเด็กๆเคลื่อนไหวในท่าที่2นะคะคือท่ากระโดดขาเดียวเด็กๆรู้จักไหมเคยเห็นกระต่ายที่กระโดดไปขาเดียวไหมคะก็คือทำยังไงคะ ยกขาหนึ่งขึ้นข้างหลังแล้วอีกขาหนึ่งเรายันไว้เพื่อจะให้มันทรงตัวได้ใช่ไหมคะ กระโดดขาเดียวเดี๋ยวเด็กๆก็จะไปจุดเริ่มต้นตรงด้านหลังของคุณครูเล็กนะคะแล้วก็กระโดดมาด้านนี้โดยคุณครูเปลวจะเป็นคนพาเด็กๆกระโดดนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมคุณครูเปลวพร้อมไหมคะพร้อมค่ะเริ่มกันเลยค่ะคุณครูเปลวไปเลยคุณครูเปลวไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะเด็กๆแล้วคุณครูเปลวก็กระโดดไปตามจุดนี้ไปจนถึงเส้นชัยนะคะคุณเปลวเริ่มค่ะ ตึ๊บตึ๊บ เด็กๆเห็นไหมคะคุณครูเปลวกระโดดได้คล่องแคล่วไหมคะอ๋อเก่งมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูเปลวกระโดดได้คล่องแคล่วเด็กๆอยากกระโดดคล่องแคล่วแบบครูเปลวเด็กๆต้องทำยังไงคะคุณครูเปลว ฝึกบ่อยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆไปฝึกนะคะนี่คือท่ากระโดดขาเดียวนะคะต่อไปเด็กๆไปพบกับท่าที่3นะคะ เด็กๆคะต่อไปคุณครูเปลวคะเราจะเป็นเคลื่อนไหวท่าที่เท่าไหร่คะ
ท่าที่3แล้ว
ท่าที่3แล้วใช่ไหมคะท่าที่3ก็คือท่าเคลื่อนไหวหลบสิ่งกีดขวางนะคะเด็กๆอุปกรณ์ที่คุณครูเล็กให้เด็กๆเอามาวางตรงนี้สิ่งกีดขวางของเด็กๆคืออะไรคะคุณครูเปลว
ขวดน้ำ
ขวดน้ำ เป็นขวดน้ำอัดลมคุณครูเปลวกับคุณครูเล็กเอาน้ำสีมาใส่เพื่อที่จะเป็นยังไงคะคุณครูเปลว
ให้มันมีจุดเด่น
แล้วขวดก็จะไม่ล้มนะคะเดี๋ยวเวลาเด็กๆวิ่ง ท่าที่3นี้หลบสิ่งกีดขวางคุณครูเล็กจะดูว่าเด็กๆเนี่ยเคลื่อนไหวร่างกายได้คล่องแคล่วขนาดไหนนะคะคุณครูเปลวเดี๋ยวคุณครูเปลวลองไปสาธิตให้เด็กๆดูเลยพร้อมไหมคะเด็กๆพร้อมนะคะเด็กๆดูคุณครูเปลวนะคะคุณครูเปลว1 2 3เริ่มเลยค่ะเด็กๆดูนะคะคุณครูเปลววิ่งแบบไหน นี่คือการวิ่งหลบสิ่งกีดขวางนะคะเด็กๆทั้ง3ท่าที่คุณครูเล็กกับคุณครูเปลวพาทำในวันนี้คือท่าที่1เดินถอยหลังตามแนวเส้นท่าที่2กระโดดขาเดียวไปข้างหน้าและก็ท่าที่3วิ่งหลบสิ่งกีดขวางนะคะทั้ง3ท่านี้เป็นการฝึกให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายให้ฝึกความคล่องแคล่วว่องไวของเด็กๆนะคะเด็กๆลองฝึกทำกันดูที่บ้านนะคะแล้ว ผู้ปกครองลองส่งรูปถ่ายมาให้คุณครูเล็กกับคุณครูเปลวได้ดูด้วยนะคะวันนี้คุณครูเล็กกับคุณครูเปลวลากันไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ